ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ขนมกรุบ สิงห์บลูขยโยกุ้งเละเทะ 4-0 เก็บตกประเด็นร้อนหลังเชลซีฉลุย FA คัพ เชลซีเปิดบ้านเรียกความมั่นใจเอาชนะคู่แข่งจากลีกต่ำชั้นกว่าไปได้แบบไม่ยากเย็นอะไรถึง 4-0 ผ่านเข้ารอบต่อไปตามคาด ครึ่งแรกเชลซีเจอทีมเยือนรับแน่น จึงต้องเน้นแท็กติกทายบอลออกข้างและโยนเข้ากลาง ซึ่งก็มักจะเป็นซีเยกที่ได้โชว์การจ่ายบอลสวยๆบ่อยหน่อย หลังอึดอัดมาพักใหญ่ๆเมสันเมาส์ก็ช่วยปลดล็อกประตูแรกให้จากการยิงไกลในนาทีที่ 18 ก่อนจบครึ่งแรกพวกเขาได้บวกเพิ่มไปอีกประตูจากการประสานงานกันของ 3 แข้งใหม่ เริ่มต้นที่ซีเยก เปิดไปถึงไข่มงชงมาให้ติโมแวร์เนอร์พุ่งเข้าชาร์จไปนิ่มๆ จบครึ่งแรก 2-0 ครึ่งหลังเริ่มมาไม่ทันไรเพลย์เมเกอร์จากอาแจ็กซ์ได้ทีแผงฤทธิ์อีกหน โยนบอลทะลุแนวรับคู่แข่งไปถึงโอดอย ตวัดยิงเข้าไปง่ายๆ 3-0 มาถึงตรงนี้เริ่มเป็นบอลข้างเดียวแล้ว เพราะดูเหมือนทีมจากลีกทูจะเริ่มท้อไม่พยายามหาโอกาสสวนกลับแบบที่ทำในครึ่งแรก โดยเน้นการแพ็กเกมรับ ขอไม่เสียประตูเพิ่มเป็นพอ ก่อนจะครบ 90 นาทีเซซ่า อัสปริกตาที่เล่นไม่ค่อยดีในครึ่งแรก โชว์กระชากหนีแบ็กมอร์แคมป์ มาเปิดเข้ากลางให้ไคฮาแวสมงเข้าไปตรงตะข่าย 4-0 แลมพาร์ดชมฟอร์มนักเตะสุดมืออาชีพ รับอาจปล่อยกองหลังย้ายทีมแบบยืมตัว ในการสะท้อนถึงชัยชนะนัดแรกในรอบ 4 เกม แฟร้งค์ แลมพาร์ดชื่นชมผลงานระดับมืออาชีพจากนักเตะ ซึ่งพวกเขาทำทุกอย่างได้อย่างถูกต้องในการผ่านมอร์แคมป์เข้าสู่รอบ 4 ของศึก FA ครับ ประตูจากเมสันเมาส์ ติโมแวร์เนอร์ คาลัมฮัสซันโอดอย และไคฮาแวส สร้างความเสียหายต่อผู้มาเยือนจากลีกทู และช่วยให้เดอะบลูกลับมาพบกับชัยชนะหลังผ่านช่วงเทศกาลที่ยากลำบาก หลังจบเกมเฮดโค้ชของเรายอมรับว่าการเจาะแนวรับทีมเยือนไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาดีใจกับแนวทางที่นักเตะทำภารกิจดังกล่าวได้สำเร็จ มันเป็นผลงานแบบมืออาชีพเขากล่าว เราน่าจะยิงประตูได้มากกว่านี้ แต่เกมนัดนี้ถือว่าสบายมาก แต่มันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะ ต้องชมมอร์แคมป์ด้วย เพราะพวกเขาเล่นอย่างมีระบบมากๆ ลงไปตั้งรับลึกและในช่วงต้นเกม พวกเขาก็ปิดพื้นที่เอาไว้ได้หมด ใช้เวลาสักพักก่อนจะเจาะได้ แต่ผมพอใจครับ มันเป็นเกมที่พวกเราควรเอาชนะโดยขุมกำลังที่เรามี ซึ่งเราก็ทำได้ เพราะเราปฏิบัติทุกอย่างกันอย่างเหมาะสม พักหลังเรามีผลการแข่งขันอย่างที่เราไม่ชอบ ดังนั้นมันจึงเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ต้องรับมือกับเกมนัดนี้ด้วยแนวทางที่เหมาะสม แลมพาร์ดแจ้งว่าเขารู้สึกแฮปปี้ที่แวร์เนอร์กลับมามีชื่อทำประตูได้อีกครั้ง ผมดีใจแทนเขา เพราะว่ากองหน้าต้องการทำประตูในระหว่างนี้ เขามีจังหวะที่เกือบจะยิงได้อยู่บ้าง เขาพาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่ดี แต่ยังไม่มีจังหวะที่เป็นใจกับเขา วันนี้ผมดีใจแทนเขา มันจะช่วยมอบความมั่นใจในการยิงประตู ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่เราเข้าใจกันว่าทั้งติโมและไคยังเป็นนักเตะอายุน้อยที่ย้ายมาเล่นในลีกนี้ ซึ่งเส้นทางที่ยากลำบากมันก็เป็นเรื่องปกติ มีคำชื่นชมให้กับบิลลี่กิลมอร์ที่ลงเป็นตัวจริงนัดที่ 2 ของฤดูกาลเช่นกัน บิลลี่กำลังผลักดันขึ้นมาและเขาก็ทำแบบนั้น นับตั้งแต่การแจ้งเกิดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ผมรู้มาตลอดว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ดีมากๆให้กับสโมสรแห่งนี้ แม้เวลาที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ถือเป็นการทำงานที่ค่อนข้างหนักสำหรับเมสันเมาท์ซึ่งมีอายุครบ 22 ปีในวันนี้ อย่างไรก็ตามเจ้าตัวไม่ขอบ่นเกี่ยวกับโปรแกรมเตะสุดโหดทั้งกับสโมสรและทีมชาติ เมาท์ลงเล่นไป 22 นัดจากการแข่งขัน 24 เกมของเชลซีในฤดูกาลนี้ โดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 19 ครั้ง และยังปรากฏตัวลงรับใช้ทีมชาติอังกฤษใน 7 แมตช์หลังสุด อย่างไรก็ตามตามที่เขาได้อธิบายในการให้สัมภาษณ์ผ่านหนังสือแมตช์เดย์ทางการของเชลซี เจ้าตัวทวินหาโอกาสการลงเล่นในทุกๆนัดเท่าที่ทำได้ ถือเป็นฤดูกาลที่วุ่นวายสำหรับคุณมากเลย รู้สึกอย่างไรที่ต้องลงสนามหลายนัดให้กับทั้งเชลซีและทีมชาติอังกฤษ ผมชอบครับ เราเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ ทุกนัดคือผมไม่เคยลงไปวิ่งเล่นๆ การได้เป็นตัวจริงและได้มีส่วนร่วมกับการแข่งขันหลายนัด มันมีความหมายกับผมมาก โดยเฉพาะในช่วงนี้ ในฤดูกาลนี้มีโปรแกรมเตะเป็นจำนวนมากในเวลาสั้นๆ ดังนั้นการฟื้นฟูร่างกายคือกุญแจสำคัญ นั่นเป็นสิ่งที่พวกเราโฟกัสเป็นหลัก ผมยังอายุน้อย ดังนั้นผมสามารถลงสนามได้หลายนัดอย่างที่หวัง ก็ค่อยเป็นค่อยไปทีละนัด มีสมาธิกับเกมนัดถัดไปอยู่เสมอ สำหรับมิดฟิลด์ตัวกลางการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอช่วยพวกเขาทุกคนเป็นนักเตะที่มีความแตกต่างกัน มีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ผมคิดว่าพวกเรามีพื้นฐานทุกอย่างในการเล่นเกมรุก มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับผม และนักเตะตัวรุกคนอื่นๆ ทั้งหมดที่เราผสมผสานกันได้ เรามีความอันตรายที่แตกต่างกันในการทำเกมรุก หากคุณต้องการคว้าแชมป์นี่ก็คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องมี สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการยิงประตู และเราก็สามารถทำแบบนั้น บวกกับเราเก็บคลีนชีทได้มากขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน มันคือบางอย่างที่พวกเราเฝ้าฝึกฝนกันเยอะมากตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว การเล่นให้แข็งแกร่งตั้งแต่แดนหลัง เรารู้มาเสมอว่าเราสามารถทำประตูและสร้างโอกาสได้ ถือว่าดีมากเลยที่พวกเราแข็งแกร่งมากขึ้น แต่คุณต้องไม่ย่ามใจเกินไป ลูกแอสซิสต์ที่คุณจ่ายให้คลัมฮัสซันโอดอยในเกมแชมเปี้ยนลีกกับแรนส์ทำให้เชสฟาเบรกาสต้องออกมาทวิตชม จริงๆ แล้วมันเป็นการผ่านบอลที่คล้ายกับเขาเลย คุณชอบจังหวะนั้นมากแค่ไหน ผมรักเลยล่ะ ผม enjoy มากๆ มันเป็นบางอย่างที่ผมเคยทำตั้งแต่เด็ก แต่อาจจะไม่เคยแสดงออกในการแข่งขันของทีมเชลซีชุดใหญ่ ดังนั้นในหัวของผมก็คือถึงเวลาแล้วที่ผมต้องทำอะไรแบบนี้ ผมตื่นเต้นแทนเขาที่ยิงประตูในแชมเปี้ยนลีกและได้เห็นเขาวิ่งไปรับบอลที่จ่ายไปให้ พอผมเหลือบไปเห็นเขาวิ่งสอดขึ้นมา และไม่มีกองหลังอยู่ด้านหน้า ผมแค่สารพัดประโยชน์ รู้ว่าผมสามารถขยับไปยืนสูงได้ แต่เวลาที่ผมถอยลงมาต่ำผมสามารถมีอิทธิพลกับเกมโดยใช้ความสามารถในการจ่ายบอล ตอนนี้มันกำลังได้ผล ผมต้องเฝ้าทำงานเพื่อรักษาผลงานในระดับสูงให้ได้ทุกนัด นั่นเป็นบางอย่างที่เป็นเป้าหมายของผม และผมก็ยังคงมุ่งมั่นทำงานให้เกิดขึ้น ผมอยากรักษาระดับการเล่นที่สูงแบบนั้นเอาไว้ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe